หลังจากที่พระเอกนะครับเขานั้นเนี่ยก็ได้มาเห็นไปแล้วนะครับว่าไอ้เจ้าฟางหลัวหลงมันเนี่ยก็สามารถเอาชนะศิษย์ทุกคนในตระกูลฉินของพระเอกมาเลยก็ว่าได้ไปอีกด้วยมันเนี่ยก็เพิ่งที่จะได้จัดการแล้วก็ใช้วิชาลูกเตะของมันและมันเนี่ยก็ได้ทำให้ชายคนหนึ่งในตระกูลของพระเอกนั้นเขาเนี่ยก็ถึงกับต้องมากลายเป็นคนพิการกันไปเลยทีเดียวนะครับผมทั้งทั้งที่เขาเนี่ยก็ได้ประกาศขอยอมแพ้กับไอ้เจ้าหมอนี่ไปแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่มีความปราณีกับคนของพระเอกอีกแถมนอกจากนั้นฟางหลัวหลงนะครับมันเนี่ยก็ยังได้มาพูดจาดูถูกตระกูลฉินของพระเอกแบบต่อไปอีกพูดไปต่างๆนานาสร้างความโกรธแค้นให้กับผู้คนในตระกูลเป็นอย่างมากในตอนนี้นั้นก็เรียกได้เลยนะครับผมว่าพระเอกเขานั้นเนี่ยก็ได้กลายมาเป็นความหวังเพียงหนึ่งเดียวของตระกูลฉินของเขาไปซะแล้วนะนะครับซึ่งต่อมาจากนั้นเมื่อท่านผู้อาวุโสเขานั้นก็ได้ทำการตีระฆังนะครับเพื่อให้การต่อสู้ในยกถัดไปมานั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้นได้แล้วนะบัดนี้แต่ว่ามันเนี่ยก็ยังคงที่จะไม่ใช่การต่อสู้ระหว่างพระเอกของเรากับไอ้เจ้าฟางหลัวหลงไปนั่นเองแต่ว่ามันนั้นเนี่ยก็คือการต่อสู้ระหว่างพระเอกกับไอ้เจ้าฟางจือไปก่อนนะครับพอทั้งสองคนเนี่ยก็ได้จับฉลากได้มาเจอกันในรอบนี้ซึ่งพอมาถึงฟางจือเนี่ยเขาก็ได้พูดกับพระเอกไปต่อเลยนะครับผมว่านี่นายน้อยชิ้นนั้นข้าเนี่ยนะก็คิดไม่ถึงจริงๆเลยล่ะว่าพวกเราทั้งสองคนนั้นก็จะได้ขึ้นมาประลองกันบนเวทีไปแบบรวดเร็วเช่นนี้และข้าเนี่ยก็หวังจริงๆเลยนะว่าเจ้านั้นก็คงที่จะไม่ถอดใจไปจากการต่อสู้ในครั้งนี้ไปซะก่อนเป็นเพราะว่าหลังจากที่เจ้านั้นก็ได้มาเห็นไปแล้วว่าตระกูลฉินของเจ้าเนี่ยนะก็ได้มาพ่ายแพ้ไปแบบย่อยยับให้กับตระกูลฟางของข้าผู้นี้ยังไงกันล่ะซึ่งทันใดนั้นเองนะครับเสี่ยวฉิงนั้นเธอก็จึงได้พูดแล้วก็ฟ้องพระเอกไปต่อเลยว่ามันก็เป็นไอ้เจ้าฟางจื้อมันผู้นี้นั่นแหละที่ก่อเป็นคนได้เข้ามาก่อเรื่องก่อกวนไปเลยที่ภัตตาคารอาหารประจำตระกูลฉินของพระเอกมันนั้นก็ได้ทำตัวกลางหาเรื่องเหล่าผู้คนไปแบบทั่วเลยก็ว่าได้เป็นเพราะไอ้เจ้าฟางจื้อเขานั้นเนี่ยก็เป็นคนที่ก็มาจากตระกูลฟางที่ก็มีความยิ่งใหญ่เป็นอย่างมากอีกด้วยนั่นเองทำให้เขานั้นก็มีความมั่นอกมั่นใจ ว่าก็จะไปหาเรื่องกับใครก็ได้ไม่มีใครหรอกที่จะสามารถมาเอาคืนเขาได้อย่างแน่นอนและการที่เขานั้นก็ได้เข้ามาป่วนปลุกลุกที่ยังในตระกูลชินมันนั้นนะนะครับก็เปรียบเสมือนได้เลยว่านั่นมันก็เท่ากับว่าเป็นการดูถูกแล้วก็หยามหน้าพระเอกเป็นอย่างมากแบบสุดๆมันเนี่ยก็จึงได้ทำให้ตัวของพระเอกที่เขาเนี่ยก็ได้ฟังไปดังนั้นเนี่ยนะครับผมเขาก็เลยกะเลยนะครับว่าก็จะต้องมาทำการสั่งสอนไอ้เจ้าหมอนี่มันดูไปสักหน่อยนึงซะแล้วแต่ว่าชายคนนี้เขาเนี่ยก็ยังคงแต่ส่งยิ้มกลับมาอีกและมันนั้นก็ดูเหมือนกับว่าเขาก็จะไม่ได้มีความเกรงกลัวอะไรต่อตระกูลชินและพระเอกเลยแม้แต่นิดเดียวเขานั้นก็จึงได้บอกกับแม่นางเซียวชิงแบบต่อไปเลยนะครับผมว่านี่เจ้าน่ะก็กำลังที่จะกระทำการฟ้องไปกับนายน้อยชินนั้นของเจ้าไปอย่างนั้นหลอกลอแต่พอดีนะว่าเรื่องมันก็มีอยู่ว่านายน้อยของเจ้าเนี่ยเขานั้นก็ดันเป็นคนที่เรียกได้ว่าไร้ค่าไร้ความสามารถแบบสุดๆไปซะด้วยนะสินะดังนั้นแล้วเนี่ยต่อให้เจ้าได้ฟ้องเขาไปมากมายสักเพียงไหนมันก็คงจะเป็นอะไรที่ไร้ความหมายแบบนั้นใช่หรือไม่ก็ล่ะแม่นางและอีกอย่างหนึ่งนี่ข้านะก็จะขอบอกอะไรกับเจ้าให้เลยก็แล้วกันนะนะว่าข้าเนี่ยก็เกรงกลัวชินหนานผู้นั้นเป็นอย่างมากๆจนมันเนี่ยก็ได้ทำให้หัวของข้าเนี่ยมันก็ได้หดไปซะแล้วมันเนี่ยนะครับผมมันก็เรียกได้เลยว่าไอ้เจ้าฟางจื้อเขานั้นเนี่ยก็ได้มาพูดประชดพระเอกไปนั่นแหละนะครับผมเป็นเพราะว่าตัวของเขานั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีความเกรงกลัวอะไรต่อตัวของพระเอกไปอยู่แล้วเป็นเพราะว่าพระเอกเขานั้นเนี่ยก็ยังไม่เคยที่จะได้มาแสดงฝีมือและระดับพลังที่แท้จริงให้กับเราทุกคนในที่แห่งนี้นั้นก็ได้เห็นและประจักษ์ไปแบบจริงๆเลยนั่นเองเป็นเพราะว่าในรอบที่ผ่านๆมาที่พระเอกเขานั้นก็สามารถผ่านเข้ารอบที่หนึ่งมาได้เนี่ยนะครับเขาก็ผ่านมาได้โดยการที่พระเอกนั้นก็ไม่ต้องต่อสู้เลยแม้แต่นิดเดียวเป็นเพราะว่าคู่ต่อสู้ของเขานั้นก็ได้ประกาศยอมแพ้ไปซะก่อนมันก็จึงได้ทำให้เหล่าผู้คนในตระกูลฟางนั้นก็ได้คิดไปแล้วนะครับว่าคนเช่นพระเอกเนี่ยเขาก็จะไปสามารถทำอะไรไปได้กันล่ะต่อมาไอ้เจ้าฟางจื้อหนานก็จึงได้บอกต่อว่าวันนี้แหละนะฉินหนานข้าก็จะเป็นคนทำการตัดแขนของเจ้าให้มันทิ้งล่วงหล่นไปซะด้วยดาบเล่มนี้ของข้าผู้นี้ไปยังไงกันล่ะและจากที่เจ้านั้นก็เป็นเพียงขยะแห่งตระกูลชินไปอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าทีนี้แหละเจ้านั้นก็จะได้กลายมาเป็นขยะแบบมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมอีกยังไงกันล่ะชินนั้นเจ้าเนี่ยก็จะไม่สามารถจับดาบของเจ้าและลุกขึ้นสู้ได้อีกแบบตลอดไปเลยและทันใดนั้นเองนะครับผมไอ้เจ้าฟางจืนเนี่ยมันก็จึงได้พุ่งเข้ามา โดยความที่ก็รวดเร็วแบบสุดๆแต่ว่าสิ่งที่พระเอกนั้นจะทำดังต่อไปนี้นั้นมันก็เป็นสิ่งที่เจ้าฟางจือมันก็คาดไม่ถึงเป็นเพราะว่ามันเนี่ยก็ได้ทำให้เราทุกๆคนณที่แห่งนี้นั้นก็ถึงกับต้องมาอึ้งทึ่งกันไปตามๆกันเป็นเพราะว่าพระเอกของเราเขานั้นนะนะครับก็ได้ทำการชักดาบของเขาออกมาเพียงแค่นิดเดียวมันก็เท่านั้นเองแต่ว่ามันก็กลับได้มีคมดาบที่มันก็ได้ฟาดฟันออกมาอย่างรวดเร็วมากๆจนกระทั่งเนี่ยมันก็ถึงกับได้ทำให้ใบไม้ที่ก็เพิ่งจะร่วงตกลงมาเมื่อตะกี้นี้มันก็ถึงกับต้องมาขาดครึ่งกันไปเลยทีเดียวซึ่งแม้กระทั่งตัวของไอ้เจ้าฟางจื้อเองนะนะครับมันก็ราวกับว่ามันก็จะได้เห็นถึงคมดาบอะไรแวบๆที่มันนั้นก็เพิ่งจะได้ผ่านหน้าเขาไปด้วยเช่นเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าตัวของเขานั้นก็มองไม่ทันเช่นเดียวกันมันเนี่ยก็เลยได้มาทำให้ฟางจือนั้นได้ร่วงตกลงมากองไปอยู่ที่พื้นไปแล้วตอนนี้เลยนั่นเองแถมนอกจากนั้นดาบของเขาเนี่ยมันก็ได้โดนพระเอกฟันจนลอยกระเด็นขึ้นไปบนท้องฟ้าและมันก็ได้ร่วงตกลงมาจากท้องฟ้าไปในทันทีและก็ลงมาทับเข้าไปที่มือของมันไปเลยนะครับผมทำให้ไอ้เจ้าฟางจื้อคราวนั้นก็จึงต้องร้องตะโกนออกมาด้วยความเจ็บปวดเป็นอย่างมากเลยทีเดียวมันนั้นก็ได้มาทำให้เหล่าทุกคนในสนามแห่งนี้ก็ต่างพูดกันไปเลยว่าดาบของพระเอกเมื่อตะกี้นี้เนี่ยมันก็คืออะไรกันแน่อย่างนั้นน่ะหรอเป็นวิชาดาบที่ก็ทั้งมีความรวดเร็วและก็แข็งแกร่งในเวลาเดียวกันไปอีกด้วยและในขณะที่ทุกๆคนก็กำลังยืนอึ้งกันและทันใดนั้นเองหัวหน้าของตระกูลฟางเขานั้นน่ะนะครับผมก็จึงได้เข้ามาบอกกับพระเอกแบบต่อไปเลยอีกนะครับว่าชิ้นนั้นนี่เจ้านะนะก็จะทำเกินไปแล้วใช่หรือไม่กันล่ะนี่เจ้าก็ได้ทำให้ฟางจือนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสมากถึงเพียงนี้และถ้าหากว่าเขานั้นก็ไม่สามารถที่จะใช้งานมือและแขนของเขาได้อีกต่อไปล่ะและเจ้าก็จะรับผิดชอบเรื่องนี้ยังไงกันอย่างนั้นน่ะหรอแต่ว่านะครับพระเอกของเราเขานั้นเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าก็จะไม่ได้แคร์อะไรในสิ่งที่ผู้อาวุโสนั้นก็ได้พูดมาไปเลยแม้แต่นิดเดียวเลยอีกด้วยพระเอกเขานั้นก็ได้อยู่ในความสงบนิ่งเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้และต่อมาพระเอกเขานั้นเนี่ยก็เลยได้นำคำพูดของไอ้เจ้าพวกตระกูลฟางนั่นแหละนะครับได้มาพูดย้ำไปเลยครับพวกมันไปนั่นเองเลยนะครับว่าข้าเนี่ยนะก็แค่เห็นด้วยกับความคิดของท่านผู้นำตระกูลฟางไปมันก็เท่านั้นเองว่าคนที่ก็เป็นเพียงแค่ขยะไร้ค่าและก็อ่อนแอเนี่ยนะเขาก็จะต้องมาประสบพบเจอไปกับอุบัติเหตุที่มันก็เกิดขึ้นได้อยู่แล้วและมันก็นับได้เลยว่าเป็นเรื่องปกติของการประลองไม่ใช่อย่างนั้นนะหรือข้านะก็ไม่ได้ตั้งใจสักหน่อยและอีกอย่างหนึ่ง มันก็ผิดด้วยหรือยังไงกันล่ะที่ข้านั้นก็จะเป็นฝ่ายสามารถมาเอาชนะคนที่ก็เป็นเพียงชายอ่อนแออย่างเช่นเขาคนนี้มาได้อย่างง่ายดายแบบนี้เนี่ยนะและมันก็เป็นอะไรเหมือนกับที่พวกตระกูลฟางของท่านนั้นก็ได้มากระทำกับคนในตระกูลฉินของข้าผู้นี้ไปแบบเป๊ะๆเลยยังไงกันล่ะและข้าก็จะบอกให้ว่าข้าเนี่ยก็สามารถทำให้เขานั้นได้รับบาดเจ็บไปมากกว่านี้อีกนะถ้าหากว่าพวกเจ้าทุกคนก็ยังได้มากระทำการที่มันเป็นการไม่ให้เกียรติตระกูลฉินของข้าผู้นี้อีกต่อไปแล้วแล้วก็และคำพูดของพระเอกของเรานะนะครับมันเนี่ยก็จึงได้ทำให้แม่นางคนนี้ที่นางเนี่ยก็เป็นถึงหนึ่งในผู้จัดงานประลองอันนี้เธอนั้นก็ถึงกับมีความประทับใจในความกล้าหาญของพระเอกแบบเพิ่มขึ้นสูงมากๆและจากที่นางนั้นก็มีความรู้สึกแอบชอบพระเอกมากอยู่แล้วแต่ว่าในตอนนี้นั้นนางเนี่ยก็มีความปลื้มพระเอกแบบมากยิ่งขึ้นไปอีกเลยนะครับผมและทันใดนั้นเองศิษย์น้องของแม่นางคนนี้ข่าวนั้นก็จึงได้พูดบอกต่อไปเลยว่าฉินหนานนี่เจ้าน่ะก็จะมาทำตัวสามหาวแล้วก็เย่อหยิ่งแบบมากเกินไปแล้วล่ะนะและมันก็จริงอยู่นะว่าพวกตระกูลฟางเขานั้นก็เคยได้ทำกับครอบครัวของเจ้าเอาไว้ทำให้คนก่อนหน้านี้นั้นก็ได้รับบาดเจ็บไปแต่ว่าเจ้าเองเนี่ยนะก็จำเป็นที่ก็จะต้องมาเคารพกฎกติกาการแข่งขันของงานประลองไปด้วยเช่นเดียวกันข้าจะแจ้งให้ทราบว่าเจ้านั้นก็จะไม่สามารถมาทำร้ายเหล่าศิษย์คนอื่นๆไปได้หรือว่าทำให้พวกเขานั้นถึงขั้นได้กลายมาเป็นคนพิการไปได้ด้วยยังไงกันล่ะนี่เจ้าก็เข้าใจหรือไม่ซึ่งการกระทำของผู้จัดงานคนนี้นะนะครับมันก็เรียกได้เลยว่าเขานั้นก็เป็นคนที่สองมาตรฐานแบบสุดๆแล้วก็ว่าได้อีกด้วยเป็นเพราะว่าเมื่อเราพวกตระกูลฟางเนี่ยก็สามารถทำร้ายตระกูลของพระเอกได้จนถึงขั้นกับปางตายแต่ทว่าเมื่อพระเอกนั้นก็ได้ทำแบบนั้นบ้างแต่ตัวเขานั้นก็กลับได้มาถูกต่อว่าไปซะอย่างนั้นเลยอีกด้วยนั่นเองและเหตุผลนะนะครับมันนั้นก็คงที่จะเป็นเพราะว่าไอ้เจ้าพวกตระกูลฟางนั้นเนี่ยก็ได้มีสายสัมพันธ์ที่มันก็ดันยอดเยี่ยมมากๆกับเจ้าของงานผู้นี้แบบสุดๆเลยก็ว่าได้นั่นเองทำให้หัวหน้าของตระกูลฟางเนี่ยนะครับผมเขานั้นเนี่ยก็เลยได้ทำการมองหน้าพระเอกด้วยอารมณ์ที่ต้องการจะบอกกับเขาไปประมาณว่าจินหนานเจ้าน่ะก็เป็นไอ้เจ้าอวดดีใช่หรือไม่และเจ้าก็จงอย่าลืมว่าศึกการประลองในครั้งนี้มันนะก็ยังไม่ได้จบสิ้นลงไปสักหน่อยนึงนะนะและพวกเราทั้งสองคนก็จะได้มาเห็นดีกันไปอย่างแน่นอนเลยละในยามที่เจ้าได้ขึ้นมาประลองกับพวกเราไปอีกครั้งหนึ่งและข้าน่ะก็จะเป็นฝ่ายสั่งสอนเจ้าให้ได้เห็นไปด้วยตาตัวเองว่าอย่ามาย้ำกับพวกเราตระกูลฟางและจากนั้นต่อมาทันใดนั้นนะครับผมเมื่อผู้จัดงานเขานั้นก็ทนไม่ไหว ก็จึงได้จัดการปล่อยพลังของเขาให้ได้ออกมาในทันทีและผลเนี่ยมันก็ได้ปรากฏต่อหน้าทุกคนไปเลยนะครับว่าพลังของเขาเนี่ยมันก็มหาศาลมากมายแบบสุดๆเลยทีเดียวมันนะก็ถึงขั้นทำให้เหล่าปรมาจารย์และก็ผู้คนทั้งหลายแหละในตระกูลของพระเอกนั้นก็จึงเริ่มที่จะเกิดความเกรงกลัวต่อตัวของเขาขึ้นมาแล้วแต่ทว่ามันก็ใช้ไม่ได้ผลกับพระเอกของเราเป็นเพราะว่าเขานั้นก็ไม่ได้มีความเกรงกลัวอะไรแต่อย่างใดเลยอีกด้วยพระเอกนั้นก็จึงได้บอกตอบกลับไปเลยนะครับว่าท่านผู้อาวุโสนี่มันก็อะไรกันแน่ล่ะเป็นเพราะว่าพวกตระกูลฟางนั้นก็เป็นคนพูดเองไม่ใช่อย่างนั้นหรอกหรือว่าทักษะพรสวรรค์นั้นมันก็จะเป็นตัวกำหนดทุกสรรพสิ่งและผลแพ้ชนะและถ้าหากว่าคนคนนั้นก็เป็นคนที่อ่อนแอแล้วแล้วก็ก็สมควรแล้วใช่หรือไม่ที่ก็จะได้มาโดนฆ่าคนนี้อัดเขาไปจนน่วมเลยยังไงกันล่ะหรือว่าตัวท่านเองก็กำลังที่จะบอกกับพวกเราทุกคนอย่างนั้นน่ะหรอว่าตระกูลชินของข้าผู้นี้แน่นะก็เป็นฝ่ายเดียวเลยที่ก็จะมีสิทธิ์โดนอัดไปจนน่วมจนถึงขั้นที่ก็จะต้องมากลายเป็นคนพิการกันไปอย่างนั้นนะหรือและชายคนนี้เขานั้นก็ได้ตอบกลับไปเลยว่าได้เลยนะเจ้าหนุ่มถ้าหากว่าเจ้านั้นก็มีความคิดว่าก็จะสามารถมาท้าทายข้าคนนี้ไปได้แล้วอย่างนั้นแล้วก็เจ้านะก็คิดผิดมหันต์ซะแล้วละเป็นเพราะว่าข้าก็จะเป็นคนมาสั่งสอนบทเรียนสำคัญให้กับเจ้าไปเองยังไงกันเรียกได้ว่าตัวของเขานั้นก็กำลังที่จะทำการซัดพลังวิชาหมัดนะครับและก็เข้ามาโจมตีใส่ที่พระเอกของเราไปในทันทีและหมัดของเขานั้นมานะครับผมก็รุนแรงแบบสุดๆมานะก็ได้ทำให้เราทุกๆคนในตระกูลของพระเอกนั้นก็ได้หวั่นเกรงและก็คิดไปเลยว่าพระเอกเขานั้นเนี่ยก็จะต้องรับพลังอันนี้ไปไม่ไหวเลยแน่ๆและทุกคนนั้นก็ไม่สามารถเข้ามาช่วยพระเอกเอาไว้ได้ทันไปอีกด้วยแต่ว่าพระเอกเขานั้นที่ก็ได้มีพลังแห่งจิตวิญญาณการต่อสู้ของเทพสงครามที่แข็งแกร่งอยู่ในร่างกายของเขาก็จึงไม่ได้เกรงกลัวพระเอกเขานั้นก็เลยกะว่าจะทำการซัดสุดยอดพลังวิชาหมัดเพื่อเป็นการเข้าโจมตีสวนกลับท่านผู้อาวุโสคนนี้กลับไปด้วยเช่นเดียวกันไปในทันทีเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าจู่ๆแม่นางคนนี้เธอนั้นก็ได้กลับใช้พลังของเธอเพื่อที่จะได้เข้ามาช่วยเหลือพระเอกเอาไว้ได้ทันท่วงทีเธอก็จึงได้จัดการทำลายพลังของศิษย์น้องของเธอลงไปได้อย่างง่ายดายมากๆเลยอีกด้วยเธอนั้นก็จึงได้บอกต่อไปเลยนะครับว่าศิษย์น้องแล้วนี่เจ้านะก็จะพอได้หรือยังกันล่ะทำให้ศิษย์น้องของเธอก็จึงได้บอกไปต่อว่าศิษย์พี่ท่านนะก็มีความต้องการให้ศึกงานประลองในครั้งนี้มันก็จะยังคงได้ดำเนินต่อไปอีกเช่นนั้นอย่างนั้นนะหรอก็ในเมื่อระดับความขัดแย้งมันก็ได้เกิดขึ้นมา สูงมากมายถึงเพียงนี้ไปแล้วเนี่ยซึ่งแม่นางเซียวชีเจียเธอนั้นก็จึงได้พูดกับศิษย์น้องของเธอไปว่ามันก็ใช่ไงล่ะหรือว่าเจ้านะก็อยากที่จะมีปัญหากับข้าผู้นี้อย่างนั้นนะหรอถามให้ศิษย์น้องของเธอที่ได้ฟังไปดังนั้นก็ถึงกับต้องมาพูดไม่ออกไม่กล้าที่จะมาต่อกรกับพลังของศิษย์พี่ไปแต่ว่าตัวของเขานั้นก็จึงได้คิดในใจไปนะครับว่าทำไมกันล่ะศิษย์พี่ของข้านะก็ถึงต้องยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือไอ้เจ้าพวกตระกูลฉินไปด้วยหรือว่ามันก็จะเป็นเพราะไอ้เจ้าฉินหนานผู้นั้นกันมันนะก็สามารถที่จะเอาชนะหัวใจของท่านศิษย์พี่ไปได้แล้วอย่างนั้นนะหรือและจากนั้นฉากต่อมานะครับผมเหล่าทุกๆคนที่อยู่ในตระกูลฉินของพระเอกนั้นพวกเขานะก็จึงได้เร่งรีบแล้วก็เข้ามาล้อมพระเอกเอาไว้ด้วยความเป็นห่วงแบบสุดๆเลยก็ว่าได้หลังจากที่พระเอกนั้นเขานะก็เพิ่งที่จะได้รับชัยชนะมาจากไอ้เจ้าฟางจือที่แข็งแกร่งคนนั้นมาได้แถมพระเอกเนี่ยเขาก็ยังได้ไปมีเรื่องกับท่านผู้อาวุโสที่ก็มีความแข็งแกร่งมากๆไปอีกด้วยแล้วก็จบไปก่อนนะครับสำหรับการสปอยในคลิปนี้ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบผมก็รบกวนฝากกดไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะนะครับและถ้าชอบมากๆก็สามารถกดกระดิ่งและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับผมและสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปจนจบและผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม